ตกลงเป็นอะไรกันแน่ แฟนด้อมจับผิดแอฟ ทักษอร เรียกนนกุลว่าแบบนี้ หลังสถานะเริ่มชัดเจน เรียกว่าถูกจับตามองเรื่องหัวใจมากที่สุดนาทีนี้สำหรับสาวแอฟ ทักษอร โดยเฉพาะประเด็นน่ารักน่าลุ้นกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ที่นับวันยิ่งดูชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดสาวแอฟมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องนี้แบบเต็มๆครั้งแรก ระบุว่าคบกันแบบไหน เอาเป็นว่าเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจและ support ตอนนี้ เขาไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรม เพราะเขาเป็นคริสต์แอฟเองก็ไม่กล้ารบกวนขนาดนั้น แต่เขาก็อยู่ใกล้ๆ เผื่อเราไม่ไหว เรื่องที่เขาเททริปญี่ปุ่นกับครอบครัว เอาจริงๆหลายๆอย่างก็เพิ่งมารู้ มาเห็นทีหลังงานว่าเขาอยู่ใกล้ๆ เพราะตอนที่อยู่ในงาน ไม่เห็น ไม่รู้สึกเลยว่าใครอยู่ใกล้ๆ หรือมองเราอยู่ ทราบอยู่แล้วว่าเขาจะไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัว แต่อย่างที่บอก แอฟไม่ได้ซาบซึ้งแต่กับแค่นนกุล เราซาบซึ้งกับทุกคนที่มาในช่วงเวลานั้น เพราะมันเป็นเรื่องกระทันหัน เชื่อว่าทุกคนที่ต้องจัดเวลา เพราะช่วงงานคุณพ่อก็ฝนตก รถติด ลำบาก ทนร้อนทนฝน ที่หลายคนลุ้นว่านนกุลจะมีสิทธิ์ไหม เพราะเขาคอย support เราตลอด เอาจริงๆ ยังไม่มีเวลาคิดและสรุปเรื่องนี้เลย สำหรับข่าวลือจากวงในที่ว่าแอฟกับนนกุลคบกัน เพราะเห็นไปทานข้าวด้วยกันที่ทองหล่อ และมีภาพน่ารักน่ารักด้วย อันนั้นตามที่เห็นทั้งในงานศพ หรือใครที่เจอที่ไหน เพราะเราไม่ได้ปิดบังอะไร มันไม่ใช่เรื่องที่จะปิดบัง แต่ก็ยอมรับว่าเห็นด้วยที่คนมองว่าเป็นช่วงเวลาพิสูจน์ว่าใครอยู่กับเราในช่วงเวลาที่สุขและทุกข์ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้น สรุปสถานะกับใคร แค่มีอารมณ์กลับไปทำงาน เดิมคิดว่าวันฌาปนกิจจะสุดๆ มันเป็นความรู้สึกหน่วงๆ แปลกๆ วิวๆ บางวันก็รู้สึกดี บางวันก็โหวงๆ กับนนกุลเองก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน เรื่องรูปหนุ่มๆที่พี่หมี ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงได้ลง เข้าใจว่าพี่หมีเขาเป็นคนที่รู้สึกพอกับแอฟหรือมากกว่าแอฟด้วยซ้ำ เพราะเขาคือคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันทุกวัน อะไรที่เป็นกำลังใจ support พี่หมีได้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เพิ่งจะรู้ว่าในงานพี่หมีถ่ายรูปรวมกับทุกคน แต่ไม่มีรูปคู่เลยนะ